สวัสดีค่ะ ว้าว พี่เกรซ สวัสดีฮะ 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 สวัสดีทุกคนนะคะ กำลังจะไปหาหมอฮะ มาทักทายทุกคนเฉยๆค่ะ เดี๋ยวจะไปหาหมอแล้ว อืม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  Say hi ทุกคนค่ะ ฮะ อูฮู อืม ทำอะไรกันอยู่อ่ะ กินข้าวอะยัง ขอเพลงอะไรคะพี่วี เธอจะขอเพลงอะไร ขอเพลงอะไร อืม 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 Say hello from Cambodia friend นะคะ เอ้า เรียนออนไลน์อยู่เหรอ ที่น่าเรียนวันพรุ่งนี้ อือฮึ ยังไม่ได้กินข้าวเลย อู้วันเกิดเดือนหน้าเลยเหรอ สุขสันต์วันเกิดนะคะ สุขสันต์วันเกิดล่วงหน้าฮะ มีความสุขมากๆนะคะ คิดสิ่งใดหวังสิ่งใดขอให้สมปรารถนา ขอให้มีคนรักคนเอ็นดูมากๆ ดูแลสุขภาพด้วย ถ้าเรามีเงินเราจะซื้อเธอมาอยู่กับเรา ไม่มีอะไรนอกจากเราจะไหมนะ เอาหน้าไปซุกแก้มเธอได้ไหม ว่าไป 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 จีน่าเรียนคณะหมูกรอบ ขอบคุณค่ะ ล้อเล่นเรียน เรียนนิเทศ เขียนบทกำกับฮะ ไม่ได้ป่วยฮะ ง่วงฮะ เอ้ย อะไร เนี่ย เป็นอะไร ไม่ได้ง่วง ป่วย ฉันไม่สบาย <laughs> เออ เมื่อวานนอนตั้งแต่สามทุ่มนะ ตื่นหกโมงเช้าแล้วก็นอนต่อยัน สิบเอ็ดโมง <laughs> อืม wow you're so cute อืม เมื่อไหร่จะได้ดูละครพิศวาสฆาตเกมหรอ ก็ <sighs> ต้องรอกองถ่ายเปิดก่อนนะฮะ เราจะได้ถ่ายที่เหลือ เอ๊ะ พี่หญิงคิดถึงอ่ะ ไม่ได้เจอเลย สวัสดีค่ะ เต้นให้ดูหน่อยได้ไหม ไปดูใน TikTok เลยนะคะ ถ้าอยากจะให้เต้นให้ดูอะ ฝนตกไหมล่ะคะ ชื่อเพลงหรือว่าจริงๆ ฝนไม่ตกค่ะ ท้องฟ้ายังสว่างอยู่ กำลังจะไปหาหมอค่ะ ก็แล้วแต่ค่ะ บางทีก็ขายขำ บางทีก็ขายสวย แล้วแต่อารมณ์ มา หนูไปหาหมอกับจูเนียร์ค่ะ พี่ชายสุดที่รักของหนู เฮ้ย พราวมุก จีน่าก็ดูอยู่ แต่ต้องดูย้อนหลัง จีน่าไม่มีแฟนค่ะ ช้างโศก โศก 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 อยู่ทางนี้ยังโศก โศก ไม่ได้ป่วยเป็นโควิดนะคะทุกคน อย่าตกใจ แค่ ตัวร้อนเป็นไข้ <laughs> พี่เนย ว่า ว่าไป <laughs> อืม ฮะ พี่มีแท็บเล็ตไหม มีค่ะ ถามอะไรกันเนี่ย อ่า ทุกคนไม่ต้องตกใจนะ ถ้าแบบหน้าเหมือนคนไม่ได้นอนมาประมาณสิบชาติอะไรเงี้ย แต่จริงๆเราแค่แบบป่วยเฉยๆ เมื่อคืนน่ะนอนตั้งแต่สามทุ่มค่ะทุกคน บ๊ายบายค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ ยังไม่ไปค่ะ ยังไม่ไป รอจูเนียร์มา <laughs> โอ้ย สวยขนาดนี้มีคนห่วงปะคะ มีค่ะ พี่ชายค่ะ ขอบคุณค่ะ เสื้อน่ารักใช่ไหม จีน่าขโมยจูเนียร์มาใส่ <laughs> ถ้าหน้าเราดูง่วง สิ่งที่ช่วยได้คือฟิลเตอร์ ป้างเข้าไป สวยเลย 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 สวยเลยจ้า เต้นอะไรอ่ะ อืม จะให้ทำเสียงยังไง เป็นของจริงเหรอ <laughs> อย่างวะ อ่ะงั้นไม่เอาฟิลเตอร์ เอาฟิลเตอร์ออก อืม โอเค เอาออกแล้ว เมื่อวานใครได้ดู Hollywood Game Night ไหมคะ สนุกไหม สนุกปะ สนุกเนาะ ตลกอะ ตลกมากเลย เหมือนแบบจีน่าพอชนะเพราะว่าดวงล้วนๆเลย เพราะว่าในเกมคือเอ๋อมากเลย <laughs> เอ๋อแบบ ถ้าพี่ป๋อดูก็ขอโทษด้วยนะคะ พูดชื่อพี่ป๋อผิด <laughs> ว้าย อ่ะพี่ชายมาแล้วทุกคน เดี๋ยว ไปหามงหาหมอก่อนนะจ๊ะ เดี๋ยวกลับมาไลฟ์ใหม่ ฮ่าฮ่า อ้าว โอเค ฮึ ไปด้วยนะ เอ๊ะ ไปด้วยนะอะไร หนูลูก หนูงงอะไรก่อน <laughs> ไปแล้วนะ บ๊ายบาย เดี๋ยวจีน่ามาใหม่ แต่ไม่รู้ว่า มาไหวไหม ขอไปหาหมอก่อนนะคะ บ๊ายบาย คิดถึงทุกคนนะคะ Love you บ๊ายบาย ปิด